ทุกคนจ๋าช่วงนี้สาวขอนแก่นสิงดการกินอาหารรสจัดๆอาหารแบบส้มตำแบบแซ่บๆจั่งซี้แหมจ้างดไปซะก่อนเด้อจ้าเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพไปหาหมอเพิ่งกลับมาแล้วหมอบอกว่าให้งดใหญ่เลยเด้พี่น้องบ่แม่นน้อยๆเด้มื้อนี้สิพาเฮ็ดต้มยำปลานิลจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดซุคนจ้าสาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มยำปลานิลสิเฮ็ดอยู่ในบ้านนี่ล่ะเอากระทะไฟฟ้าเฮ็ดเอานะพี่น้องฝนตกออกไปเฮ็ดทางนอกบ่ได้จ้ามาจ้าทุกคนจ๋ามาเบิ่งวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงที่จะต้องใส่ในการเฮ็ดต้มยำปลามื้อนี้เฮ็ดน้ำใสจ้าบ่ได้เฮ็ดน้ำข้นเนาะอันดับแรกมีปลาจ้ากินคนเดียวก็เลยเฮ็ดแค่นี้พี่น้องจ๋าบ่ได้เฮ็ดหลายแล้วก็อันนี้เป็นใบกระเพราจ้าล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้แมงลักจ้าหรือว่าผักอีตูตะไคร้จ้าข่าใบมะกรูดใบมะกรูดก็แห้งเหี่ยวแล้วล่ะพี่น้องแต่ก็ใส่ได้คือเก่าจ้ะมะเขือเทศมะขามเปียกอันนี้เป็นพริกพริกเผาหรือว่าเราจะเอาไปคั่วก็ได้นะคะเป็นเป็นพริกแห้งจ้ะพริกแห้งแล้วก็พริกสดพริกสดเอามาแต่งรสนิดหน่อยค่ะแล้วก็จะมีหอมใหญ่หอมแดงมีต้นหอมไว้โรยจ้าแล้วก็มีผักชีใบเลื่อยผักชีหอมแล้วก็มีขึ้นฉ่ายค่ะทุกคนสิเอารากมันไปใส่ในหม้อต้มยำน้ำเด้อพี่น้องเครื่องปรุงวันนี้มีแค่สามอย่างจ้าอันนี้เป็นเกลือผงชูรสใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแล้วก็จะมีน้ำปลายี่ห้อไหนก็ได้จ้ะใช้ได้เลยไปลงมือทำต้มยำปลานิลน้ำใสกันเลยจ้าเปิดกระทะวอร์มไว้ให้อุ่นๆค่ะแล้วเราก็เอาข่ากับตะไคร้ลงไปคั่วนิดหน่อยค่ะทุกคนค่ะแล้วก็รากผักชีค่ะวิธีคั่วอย่างนี้จะได้กลิ่นหอมมากขึ้นค่ะทุกคนแต่ว่าไม่ต้องคั่วนานนะเพราะว่ากระทะอาจจะไหม้ได้ค่ะมันไม่มีน้ำนะทุกคนคั่วให้พอได้ส่งกลิ่นแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะถ้าใครไม่มีพริกถ้าใครไม่มีพริกจี่ไว้อย่างนี้นะคะก็เอาไปคั่วอย่างนี้ได้เลยทุกคนมันก็จะได้ความหอมของพริกมากขึ้นค่ะเติมน้ำลงไปเลย เอาประมาณนี้ก่อนค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ มะขามเปียก มะเขือเทศ หอมแดง
หอมใหญ่
หอมหัวใหญ่ พริก พริกสดที่เราบุบไว้ค่ะ คั่วไว้แล้วค่ะ
ตกแต่งสีด้วย
เกลือค่ะ วันนี้ใส่เยอะนิดนึงค่ะ ใช้เกลือเป็นหลักค่ะ ผงชูรสค่ะ หม้อของเราเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องคนนะคะ ปิดฝาหม้อไว้รอให้ปลาสุกได้เลยค่ะ หลังจากที่เราต้มไปประมาณ สิบห้า นาทีมาดูหม้อกันค่ะทุกคน ใช้น้ำปลาตกแต่ง หนึ่งช้อนชาก็พอแล้วค่ะ แต่ถ้าใครชิมรสแล้วไม่ได้ตามที่ชอบก็ปรุงเพิ่มได้นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ แมงลัก ขึ้นช่าย ผักชีใบเลื่อย กระเพรา ทุกคนจ๋าช่วงนี้สาวขอนแก่นสิงดการกินอาหารรสจัดๆ อาหารแบบส้มตำแบบแซ่บๆจั่งซี้แหมจ้า งดไปซะก่อนเด้อจ้า เพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพไปหาหมอเพิ่งกลับมาแล้วหมอบอกว่าให้งด งดแอลกอฮอล์ งดอาหารรสจัดๆ อาหารหมักดองจั่งซี้จ้า ก็สิงดไปก่อนสัก สักพักหนึ่ง บ่โดนดอก เดี๋ยวก็กลับมากินได้จ้าได้ห้อยเอาพร้อมพี่น้อง เขียวซะมาเขียวคักเขียวแน่เลยบ่นะ โอ้ย ใหญ่เลยเด้พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆเด้ เบิ่งบักใหญ่หนึ่ง มาจ้ะ เริ่มลงมือกินข้าวกันเลยทุกคนจ้ะ สีสันก็สิดูแบบว่าบ่จัดจ้านเด้อพี่น้องเด้อ อดทนเบิ่งนำกันไปซะก่อน คราวเดียวคราวเดียว อาทิตย์เดียวหั่นล่ะในระยะช่วงกินยาจ้าก็สิแบบว่า งดอาหารรสจัดซื่อๆ ปัญหาสุขภาพภายในของผู้หญิงค่ะทุกคนอืม บ่มีผักเลยพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแจ่วมาเนาะ คือว่าล่ะ รสอาหารรสจัด ก็เลยบ่มีแจ่วจ้า กินส่ำนี้ไปซะก่อน ไคแหน่กว่ากินข้าวต้มอยู่พี่น้อง เป็นอิหยังที่บ่มักที่สุดเลยข้าวต้ม ส่วนตัวว่า ไปอยู่โรงพยาบาลคุณหมอก็ให้กินข้าวต้มค่ะ โอ้ย บ่อุ่นท้อง หอมหอมหอมเครื่อง แซ่บ ข่าอ่อนพี่น้อง อิ่มแล้วไหมพี่น้อง อุ๊ย เหลือบักหลาย อิ่มแล้วจ้าทุกคนจ๋าพอแล้ว สิได้ไปกินยาต่อจ้ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า